สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นไทยเช้านะหุ้นไทยเช้าของวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 นะครับหุ้นไทยเช้าก็คือหุ้นจากประเทศไทยนะจะมีให้ชมวันละ 4 คลิป 4 รอบนะครับจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แต่เป็นผลของช่อง 9 นะครับผลของช่อง 9 เท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันละ4รอบนะครับ4รอบ4คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเช้ารอบนี้ออกประมาณ 10:05 น.นะครับทางช่อง 9 เท่านั้นนะครับ แล้วก็รอบเที่ยงก็เที่ยงครึ่งนะครับรอบบ่ายก็บ่าย 2 โมงครึ่งเอ้ยบ่าย 2 โมงตรงแล้วนะตอนนี้นะรอบเย็นก็ 4 โมงเย็น 40 นาทีนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ4รอบนะ วันนี้วันที่ 9 นะครับวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสนะครับหุ้นไทยเช้าเด่นเลขต่ำนะ2 3 4นะครับเน้นที่2กับ3นะครับ2 3คู่กับเลขสูงนะครับ5 6 7 8ฟันธงที่7กับ8นะครับเรามาจับคู่กันนะครับคราวนี้นะ5 2 5 3นะครับ5 2 5 3นะครับ เอาเห็นไหมตัวเลขอ่านไม่เห็น5 2 5 3 6 2 6 3 7 2 7 3 8 2 8 3นะครับ เน้นที่7กับ8นะเน้นที่7กับ8เราก็ที่7กับ8นะครับ ส่วนฟันธงตัวไหนล่ะคะนี้มาฟันธงที่ขานี้นะ ความจริง4ก็สวยนะ2ก็สวยนะขอฟันธงที่2แล้วกันนะ นอกกับใครวะ พูดอยู่คนเดียว เนาะอยู่นั่นแหละเอามันทำไมถึง ไม่ตรงกันล่ะ ช่างมันเถอะ เอาใหม่ดีกว่า5 2 5 3นะ5 2เอา5 2 5 3ตรงกันแล้วครับ ฟันธงที่2นะครับฟันธงที่2นะ2ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่2 6 6 2 2 7 7 2 2 5 2 2 8 8 2นะครับเด่นอยู่ตรงนี้นะครับในกรอบนี้นะครับประมาณนี้รูดวิ่งฟันธงที่2ก็จัดที่2ได้เลยนะครับรูดวิ่งนะครับตามนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วอันนี้คือชุดวินนะครับอันนี้คือเด่นเนี่ยเด่น7กับ8เนี่ยคู่กับ2กับ3หรือเปล่าใครชอบ7ชอบ8ก็นำไปรูดได้นะเผื่อมันไม่มาคู่กันกับ2 3 4นะครับประมาณนี้นะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ2นะครับ2ส่วนใครชอบ3กับ4ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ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  ขอบพระคุณมากๆนะครับหุ้นไทยเช้านะครับ 10:05 น.เลขทางช่อง9เท่านั้นนะครับจดเอาเลยครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 ดวงดีนะครับ อารมณ์ดีๆนะตอนเช้าๆนะสิ่งดีๆก็จะมาในชีวิตเรานั่นแหละครับโชคดีครับสวัสดีครับ